ศึกนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสาม กำลังอุบัติขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า พร้อมการห้ำหั่นกันของสโมสรที่ฟอร์มแรงในพรีเมียร์ลีกทั้งคู่ อย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่อยู่ในช่วงการสร้างยุคใหม่ของพวกเขาก็ตั้งเป้าคว้าแชมป์ในประเทศครั้งแรกในรอบ หกสิบแปด ปีเช่นกัน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องการคว้าแชมป์สักรายการหลังห่างหายมานานกว่า หก ปี ในช่วงเวลาที่ทีมกำลังกลับสู่ความสุดยอดอีกครั้งในช่วงเวลานี้ ปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีที่เราทำเพื่อทุกท่านอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์จากพวกเรา FootballMax ด้วยนะครับ เกมในค่ำคืนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ เช่นลอริส คาริอุสที่มีโอกาสสูงมากที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้ หลังนิค โป๊ปติดแบนและดูบราฟกาติดคัพไทส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสภาพร่างกายอาจจะกรอบกว่าหน่อยตรงที่ผ่านเกมหนักในช่วงกลางสัปดาห์มา แถมมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าพวกเขาอาจจะต้องลุ้นหนักกับมาร์คัส แรชฟอร์ดที่รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมชนะบาร์เซโลนาในยูโรปาลีก แถมความเหมือนอีกอย่างที่ลืมไม่ได้เลยนั่นคือกุนซือทั้งสองทีมนั้นต่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมจากสโมสรที่มีผลงานแย่ไปสู่ทีมที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เอ็ดดี้ ฮาวเปลี่ยนนิวคาสเซิลจากทีมกลางตารางค่อนไปทางหนีตกชั้นที่เสียประตูง่ายแทบทุกเกม สู่ทีมที่มีเกมรับเบอร์ต้นๆของลีก และขั้วศึกชิงตั๋วบอลถ้วยใหญ่ยุโรปอยู่ในตอนนี้ โดยการเสริมทีมเท่าที่จำเป็นสำหรับการกลับมายืนด้วยลำแข้งใน สอง ตลาด และปลุกวิญญาณนักเตะที่มีอยู่เดิมให้เต็มไปด้วย passion ใส่แท็กติกที่เข้มข้นของเขาเข้าไป ปัจจัยเหล่านี้ช่วยทัพสาลิกาดงหลุดพ้นจากคำว่าทีมแจกแต้มไปในทันที ส่วนเอริค เทน ฮากเข้ามารับงานที่เรียกได้ว่ากดดันสูงที่สุดเท่าที่ชีวิตเขาจะได้รับเลยนะครับ นั่นคือการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมมหาชนที่ไม่ว่าจะเล่นดีหรือเล่นแย่ก็จะตกอยู่ในแสงสปอตไลท์ตลอดเวลา แถมยังเข้ามาท่ามกลางวิกฤตมากมายทั้งหลังบ้านฝั่งบริหาร และในห้องแต่งตัวของยูไนเต็ดที่ทัศนคตินักเตะนั้นเละเทะไม่มีชิ้นดี จากจุดเริ่มที่เต็มไปด้วยคำครหานะครับด้วยการแพ้เกมลีก สอง นัดติด และเมื่อทีมค่อยๆกลับมาชนะเขาก็ต้องเจอกับปัญหาใหญ่อีกครั้ง นั่นคือการทิ้งบอมของคริสเตียโน่ โรนัลโดผ่านรายการของเพียร์ส มอร์แกนเห็นได้ชัดว่าเทนฮากนั้นเจอปัญหาในเกือบทุกๆด้าน จนแล้วจนรอดนะครับเขาก็ยังประคองสติทั้งตัวเองนักเตะหรือสโมสรเอาไว้ได้ ปัจจุบันไม่มีใครปฏิเสธว่าปีศาจแดงคือทีมที่ฟอร์มแรงที่สุดในลีกทีมหนึ่ง การมาเจอกันในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับเพราะครั้งที่เจอกันในเกมลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ดถึงแม้จะจบกันด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์แต่ทั้งสองทีมนั้นก็สร้างโอกาสยิงประตูได้ถึง ยี่สิบสี่ ครั้งรวมกันนั่นแสดงให้เห็นถึงความมันที่ขับเคี่ยวกันระหว่างเกมที่ผู้คนต่างพูดถึงวินัยของเกมรับนิวคาสเซิลว่าไม่ธรรมดา แต่ทว่าในความเป็นจริงทั้งคู่ก็ไม่คมเองนั่นแหละครับ เพราะยิงตรงกรอบฝั่งละสองครั้งเท่านั้นเอง เพียงแต่เมื่อช่วงเวลาผ่านมาจนถึงนัดชิงชนะเลิศรายการนี้ทั้งสองทีมก็ปรับปรุงมากขึ้นนะครับยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่มีเกมรุกหวังพึ่งได้มากขึ้น ด้วยการนำของมาร์คัส แรชฟอร์ดส่วนนิวคาสเซิลก็เริ่มยิงประตูได้มากขึ้นนะครับจากฟอร์มสุดยอดของมิเกลอามิรอนแม้ช่วงหลังจะฟอร์ม drop ลงไปหลังไม่ชนะใคร สี่ เกมติดในลีกโดยล่าสุดเพิ่งจะแพ้ลิเวอร์พูลไปคาบ้านตัวเอง ศูนย์ต่อสอง แต่หากนับเส้นทางเฉพาะในการแข่งขันรายการลีกคัพทั้งสองทีมก็ทำได้เยี่ยมทั้งคู่นะครับแต่จะเป็นยูไนเต็ดที่เหนือกว่าตรงที่ชนะรวดทุกเกมและตั้งแต่เกมกับแอสตันวิลล่าเบอร์ลี่ชอลตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนนิวคาสเซิลต้องเจอกับงานที่ไม่ง่ายนักนะครับโดยเปิดหัวแซงชนะทันเมีย สองต่อหนึ่ง เสมอกับพาเลซ ศูนย์ศูนย์ จนต้องไปโดนจุดโทษนะครับแต่ก็เอาชนะมาได้ก่อนจะไปได้ประตูชัยจากการทำเข้าประตูตัวเองของอดัมสมิธในเกมชนะบอร์นมัธ หนึ่งต่อศูนย์ เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ และเอาชนะเซาแธมป์ตันได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน มาถึงตอนนี้ไม่รอช้านะครับ มาต่อกันที่สถิติก่อนเกมกันเลยดีกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลนั้นพบกันทั้งหมด สิบเก้า ครั้งในฟุตบอลถ้วยอังกฤษ รวม เอฟ เอ คัพกับลีกคัพ โดยหากนับเฉพาะในนัดชิง ทั้งสองทีมก็เคยห้ำหั่นกันมาแล้วนะครับ ในศึก เอฟ เอ คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ปีศาจแดงเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ ปีเดียวกับที่ทีมนั้นคว้าทริปเปิลแชมป์นั่นแหละครับโดยหากนับเฉพาะรายการนี้นะครับทั้งสองทีมนั้นพบกันทั้งหมด สาม ครั้ง เป็นฝั่งแมนยูที่ชนะไป สอง ครั้งนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลชนะได้ หนึ่ง ครั้ง โดยเกมนั้นเกิดขึ้นครั้งล่าสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สาลิกาดง เอาชนะไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ จากประตูของฟิลิปอัลเบิร์ตและพอลคิสสันและนี่ยังเป็นนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกของนิวคาสเซิลนะครับ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก โดยทิ้งช่วงไปยาวนานถึง สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งพวกเขาเองก็มีสถิติที่ไม่ค่อยสู้ดีนักกับเกมนัดชิง เพราะรอบชิง สี่ เกมหลังสุดของพวกเขานั้น มักจบลงด้วยความพ่ายแพ้ทั้งสิ้น โดยเฉพาะเกมลีกคัพนัดชิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ที่พวกเขาแพ้ทีมจากแมนเชสเตอร์ที่ไม่ใช่ยูไนเต็ดนะครับ แต่เป็นซิตี้นั่นเอง ซึ่งผลล่าสุดที่พวกเขาชนะในนัดชิงนั้นต้องย้อนไปไกลถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในศึกแฟร์คัพรอบชิงชนะเลิศที่เอาชนะอุยเปสทีมจากฮังการีไป หกต่อสองขณะที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะเป็นนัดชิงลีกคัพครั้งที่ สิบ โดยมีเพียงแค่ลิเวอร์พูลที่เข้าชิงมากกว่าพวกเขาที่ สิบสาม ครั้ง แต่ปีศาจแดงก็ไม่ใช่ว่าจะชัวร์ในรายการนี้นัก เพราะจากการเข้าชิง เก้า ครั้งก่อน พวกเขาได้มาครองเพียงแค่ ห้า ครั้งเท่านั้น อีกสถิติที่ไม่เข้าทางนิวคาสเซิลเลยก็คือนะครับพวกเขาคือทีมเดียวในประวัติศาสตร์ที่แพ้ยาวนานที่สุดที่สังเวียนแข้งนัดชิงอย่างเวมบลีย์โดยไม่ชนะใครเลย แปด นัดหลังสุด และนับได้ถึง หกสิบเจ็ด ปี สองร้อยเก้าสิบห้า วัน จากเกมที่พวกเขาชนะได้ที่สนามกีฬาแห่งชาติในศึก เอฟ เอ คัพนัดชิงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่สาวกทูนอาร์มี่ก็ยังพอเบาใจได้บ้างนะครับ เพราะมีสถิติของเอ็ดดี้ ฮาวหราขึ้นมาว่า นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ที่คุมทีมลงลีกคัพครั้งแรกจนถึงตอนนี้ เขาเป็นผู้จัดการทีมที่คุมทีมชนะในถ้วยนี้มากที่สุดร่วมกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ ยี่สิบสอง ครั้ง และนี่คือโอกาสที่เขาจะเป็นกุนซืออังกฤษคนแรกในรอบ สิบเก้า ปี ที่คว้าแชมป์รายการนี้ต่อจากสตีฟแมคคาเรนที่คุมมิดเดิลสโบรคว้าแชมป์ในฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ซึ่งสิ่งที่บังเอิญก็คือสตีฟแมคคาเรนจะอยู่ที่สนามคืนนี้ด้วยในฐานะผู้ช่วยของเอริค เทน ฮากส่วนบอสใหญ่ปีศาจแดงนะครับจะกลายเป็นกุนซือชาวดัตช์คนแรกที่ได้คุมทีมในนัดชิงชนะเลิศลีกครับ โดยสถิติส่วนใหญ่ของกุนซือชาตินี้มักจะไปอยู่ที่รายการ เอฟ เอ คัพมากกว่านะครับ และก็มักจะมีผลงานดีซะด้วยนะฮะ เพราะเข้าชิง สี่ ครั้งได้มาถึง สาม จากรุดกุลลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กุสฮิดดิ้งในปี สองพันเก้า และอาจารย์หลุยส์ฟานเก่ากับแมนยูในปี สองพันสิบหกไปที่มาคัส แรชฟอร์ดกันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าถูกโฉลกกับรายการนี้สุดๆ เพราะมีส่วนร่วมกับ สิบแปด ประตูจาก สิบห้า เกมหลังสุดในลีกครับ โดยแบ่งเป็น สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ เฉพาะในซีซั่นนี้ก็ยิงไป ห้า แอสซิสต์ สอง ใน ห้า เกมแล้ว ทำให้ค่าเฉลี่ยของแรชไม่ว่าจะยิงหรือจ่าย ในการแข่งขันฤดูกาลนี้จะเกิดขึ้นในทุกๆ สี่สิบ นาที กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักหน่อย เริ่มที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอริค เทน ฮากมีเรื่องเดียวที่ต้องปวดหัวในตอนนี้ เพราะอย่างที่เกริ่นไปว่ามาคัส แรชฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากเกมชนะบาร์เซโลนาทำให้ต้องลุ้นว่าจะพร้อมมากแค่ไหน หากไม่พร้อมก็อาจจะได้เห็นซานโชกับอันโตนี่ลงพร้อมกัน โดยมีพี่วาเวกฮอสยืนค้ำหน้า ส่วนตำแหน่งอื่นๆ เช่นกองกลางก็จะได้คาเซมิโร่กลับมาสู่เกมฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งนะครับ หลังโดนแบนไปตั้งแต่ที่โดนใบแดงในเกมกับคริสตัลพาเลซ ขณะที่คริสเตียนเอริกเซนยังต้องพักต่อไป ที่เหลือนั้นก็พร้อมลงสนาม ขยับมาที่ฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับแน่นอนว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของเอ็ดดี้ ฮาวคือการหมดสิทธิ์ใช้ทั้งนิค โป๊ปและมาร์ติน ดูบราฟกาทำให้มีโอกาสสูงมากที่ลอริส คาริอุสจะได้ลงเฝ้าเสาแม้จะมีมาร์คกิเลสพีอีกคนก็ตามขยับไปที่ผู้เล่นอื่นๆนะครับจะต้องลุ้นโชลินตันกับโจวิลล็อกที่มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาแต่ข่าวดีก็คือจะได้บรูโน่ กิมาไรส์กลับมาหลังพ้นโทษแบนส่วนตำแหน่งอื่นๆพร้อมฟัดหลังพักมาหนึ่งสัปดาห์แดนหน้าสามประสานก็มีโอกาสที่คัลล่าวิลสันจะได้ออกสตาร์ทก่อนอเล็กซานเดอร์อิซักที่ยิงไม่ได้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนี่คือเกมคุณภาพอีกเกมที่ FootballMax ไม่อยากให้ทุกท่านพลาดนะครับเพราะมันสำคัญทางด้านจิตใจต่อทั้งตัวนักเตะเองและแฟนบอลทั้งสองทีมเป็นอย่างมากแต่การที่พวกเขานั้นร้างความสำเร็จมานานและถ้วยนี้ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่มันจะเป็นหลักไม้สำคัญในการสร้างกำลังใจไปสู่การต่อยอดแชมป์อื่นๆได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นหลังเกมอย่าลืมมาคุยกันที่ FootballMax นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยและอยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax